สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับเรามีข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำนะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะ นกพงศกรล่าสุดเขาก็ repost นะครับว่าขบวนนางลำตำบลค้อใหญ่บุญบั้งไฟเมืองกู่แก้วเพลงใหม่ของอีหล่าถ้าถูกปล่อยออกมานะครับบอกเลยว่างานเนี้ยพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยฟ้อนใส่งามๆจักแมนมวนคักมวนใจสิขาดหลายเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยของเราด้วยนะครับหลายคงจะไม่รู้ว่าอีหลาน้อยคือไผเนาะอีหลาน้อยก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์แห่ง องค์กรเสียงวิหคนั่นเองก็คือลูกจ๋านะครับพ่อจ๋าเขาโพสต์ขนาดนี้นะงานนี้ไม่โปรโมทไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยเขาก็เป็นศิลปินของค่าย เป็นหนึ่งนะครับซึ่งค่ายเป็นหนึ่งเนี่ยเขาก็ จะปล่อยเพลงน้องอ๊ะอายมาเร็วๆนี้นะครับโดยบอสนุนะครับก็คือเป็นเจ้าของวงเสียงวิหคเช่นเดียวกับบอสนกนะครับมี2บอสบอสนุเนี่ยเขาก็บอกว่าซ้อมๆยายหอยเดี๋ยวก็ได้ออกหน้าหมู่ <laughs> นะครับจัดไปครับบอสแต่ละท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจดีมากๆเลยก็เป็นการสร้าง กำลังใจให้กับ วงการหมอลำสร้างกำลังใจให้กับเหล่าศิลปินนะครับที่ออกมาโพสต์ในครั้งนี้นะนกพงศกรโพสต์ในครั้งนี้เนี่ยได้กำลังใจจากพ่อยกแม่ยกเยอะมากๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากฟังเพลงเต็มแล้วอยากฟังอีหล่าร้องเพลงแล้วรอชมอยู่รอค่ะขอให้ได้ล้านวิวนะคะชมค่ะชมแน่นอนค่ะรอค่ะโอ้โหรอกันเยอะมากๆส่วนใหญ่เป็นสาวๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีแม่ๆมาด้วยเต็มไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็บรรดาพ่อๆนะครับก็บอกว่าชอบน้องอ๊ะอายมากๆเลยรอฟัง ลูกจ๋าร้องเพลงให้พ่อจ๋าฟังนะครับจะบอกว่า สาวคนนี้นะครับจะเรียกได้ว่าเป็นสาวหรือยังก็เป็นสาวน้อยแล้วกันนะครับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์สาวน้อยมหัศจรรย์นะแอดดิวเรียกแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสาวน้อยที่เก่งมากๆแล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาดเฉลียวฉลาดแล้วก็ไหวพริบดีนะครับถ้าปล่อยเพลงออกมาเนี่ยน้องจะได้กระแสที่ดีมากๆสำหรับคอหมอลำคอหมอลำเนี่ยเขาก็จะชอบเพลงที่เป็นอะไรที่เป็นแบบสไตล์ม่วนๆมันๆนะครับแล้วก็ทำถึงอะไรประมาณนี้และยิ่งได้ขบวนนางลำตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วด้วยจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ถือว่า เพลงของน้องอ๊ะอายเนี่ยจะต้องดังแน่นอนเพราะว่าเพลงดันไปเข้ากับขบวนนางลำนะครับต้องเข้ากับขบวนนางลำแน่นอนเพราะว่าจัดใหญ่จัดเต็มระบบโดยนกพงศกรนะครับยังไงก็ไป ม่วนไปคักกันได้นะ ใครที่ไปก็ขอให้ปังๆเฮงๆดังๆ ขอให้ปลอดภัยนะครับ เดินทางแล้วก็มาจากสถานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไปชมงานรับชมงานที่ตำบลค้อใหญ่บุญบั้งไฟเมืองกู่แก้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เดินทางปลอดภัยละกัน ส่วนเรื่องของงานเพลงน้องอาอาย ตรงนี้เดี๋ยวพวกเรารอปั่นวิวกันดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเพลงออกมาปุ๊บเรารอดูเลยแล้วก็ปั่นวิวเลย ส่วนเรื่องความเหมาะสมอะไรยังไงเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีละกันใกล้ๆดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เห็นเพลงของน้องอายถูกปล่อยขบวนนางรำตำบลค้อใหญ่บุญบั้งไฟเมืองกู่แก้วหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีแล้วกัน อันนี้ก็คือ repost ของนกพงศกรนะครับ เรามาวิเคราะห์กันแล้วก็มาพูดสู่กันฟังนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ